สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องเกษตรซอฟต์สวนสวยนะครับ ผมก็จะ พามาดูนะครับ ตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็นผักสลัดนะครับ ที่เพาะไว้นะครับ เพาะไว้ได้ประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะครับ ก็เริ่ม โตครับ โต เพราะว่าที่ ทีนี้มันจะ บอกว่า ตอนแรกผมเอาไว้ในร่มครับ เพราะตอนแรกผมก็เอาไว้ในในร่มนะครับ ในร่ม ทีนี้ พอมันโตปุ๊บ พืชมันก็ต้องการแสงนะครับ ต้องการแสงเพื่อสังเคราะห์แสงเพื่อ ทีนี้พอไว้ในร่ม แดดก็ไม่เข้าถึง มันโต โตทีนี้ ต้นมันจะยืดนะครับ ลำต้นมันจะยืด ลำต้นมันจะไม่ค่อยแข็งแรง เวลารดน้ำก็ล้มนะครับ มันจะล้ม ล้มแล้วก็ถ้ารดแรงๆ ถ้าเป็นแบบ ใช้สายยางฉีดนี้มันจะหัก มันอาจจะหักได้นะครับ นี่ผมก็ใช้บัวรดเอา ค่อยๆรดบัวที่มันเป็นฝอยเล็กๆนะครับรด มันก็ไม่หัก แต่มันจะล้ม คือมันจะต้นมันจะยาวอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้ามันไม่โดนแดดต้นมันจะยาว มันจะไม่แข็งแรง ต้นผักจะไม่แข็งแรง ทีนี้ถ้าเราเอาไปปลูกลงแปลง พอโดนแดดจะจัดช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงไปนี่มัน ต้นอาจจะตายได้นะครับ ตายได้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาต้นกล้านี้ออกมา รับแดดบ้างนะครับ รับแดดช่วงประมาณช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงสิบโมง ประมาณนี้นะครับ ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนี้แล้วก็เก็บเข้าร่มไว้นะครับ เก็บเข้าร่มไว้หรือว่าที่แสงรำไรนะครับ อาจจะมีแสงบ้างเล็กน้อยรำไรอย่าให้มันร้อนมาก ผักเราอาจจะตายได้นะครับ อาจจะเฉาตายนะครับ ก็ แรกๆนี้ต้องรดน้ำ ประมาณสามเวลานะครับ สามเวลาเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ก็จะทำให้ต้นผักเรา เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าผักสลัดเป็นผักที่ อ่อนแออยู่แล้ว เป็นผักที่ไม่ค่อย อาทนต่อสภาพอากาศที่มันร้อนจัดมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าปลูกแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสลัดทั่วไปสลัดที่เป็นพวก คล้ายๆว่าผักกาดหอมอะไรเนี่ยตัวนั้นมันจะ สามารถ ทนได้นะครับ เอาหวานเลยก็ได้ แต่ตัวนี้เป็นสลัดที่เป็นสลัด ที่เขากินใน พวกร้าน อะไรร้านอาหารที่แบบ ร้านอาหารแบบในห้างอะไรเลยนะครับ พวกทำเป็นสลัดนะครับ พวกเป็นสลัดโลสลัดอะไรเนี่ย พวกคล้ายๆพวก green oak red oak พวก cos พวกอะไรประมาณนั้น ผักประเภทนี้จะไม่ค่อย อ่า แข็งแรงเท่าไหร่ จะเป็นผักที่ อาจจะ ประมาณว่าอ่อนแอนะครับ เราต้องดูแล ดูแลแบบเป็นพิเศษนะครับ ไม่เหมือนผัก อื่นๆนะครับ ครับก็ มานำเสนอนะครับ มาพูด ให้ฟังว่า สำหรับผู้ที่ ทำเกษตรใหม่ๆนะครับ อาจจะ คนที่อาจจะคนที่เริ่มทดลองเพาะ ผักเพาะอะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางได้นะครับ ในการนำไปใช้ปรับใช้ใน การปลูกผักหรือเพาะผักนะครับ ก็ลองทำดูที่ผมพูดมามันถูกไหมหรือยังไง ก็ลองไป ทดสอบดูนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มานำเสนอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น กด ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อไป ท่านจะได้รับชมคลิปถัดไปเลย เมื่ออัพคลิปนะครับ ท่านจะได้ มี การแจ้งเตือนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ